สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับสุขุทุกคนครับผมมาแล้วครับช่องไดมอนด์ลำเพลิน Official พี่น้องเอ้ยเบิ้งโอ้ยสิวเต็มหน้า แพ้แมสแพ้แมสอากาศร้อนมันมาใส่แมสปิดอีกบัดนี้แม่ง สิวเต็มเลย โอ้ยเอาเป็นหยังครับ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเป็นคราวเดียวครับผมมันเป็นช่วงวัยฮอร์โมนนำ <laughs> ฮอร์โมนพลุ่งพล่านในช่วงนี้โอ้ยเบิ้งสิว ตอนนี้มาฮอดจอดถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับผมอยู่หน้าเวที หน้าเวทีมาฮอดจอดถึงแล้วอยู่ห้างวิชโก้โฮเซลนะครับผม อยู่อำเภอเมืองโคราช จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านอิงนั่นเองครับ มาฮอดมาถึงแล้ว ตอนนี้บรรยากาศนี่โอ้คึกคื้น กำลัง แบบหลั่งไหลกันมาพี่น้องเบิ่งโอ้ร้านของร้านค้าร้านขาย สุดยอดเลยเดินเดินกว้างพร้อมครับมื้อนี้อากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งถือว่าดีมากๆเลยว่าเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศกันครับพี่น้องครับ แล้วก็นะครับผม ช่วงลงกรุงเทพว่างหันนี่โอ้ยพี่น้องก็คืออย่างที่ว่าแหละครับที่ม่อนเคยเว้าไปมาเคยเว้ามาตลอดว่าช่วงลงกรุงเทพนี่สคริปต์จวดจ๊าดแรง บอสโจเพิ่นจัดสคริปต์จวดจ๊าดแรงจนบ่ค่อยมีเวลาเล่นโทรศัพท์เลยเลยบ่ค่อยได้มาถ่ายคลิปปานใด บัดทีนี้ก็กลับเข้าสู่โหมดปกติครับผมกลับเข้าสู่โหมดปกติแล้ว ก็สิพาพี่น้องมา ถ่ายคลิปพาพี่น้อง <laughs> ทำชมคลิปกันคือเก่าครับผมพี่น้องว่างๆก็มารับชมคลิปของไดมอนด์กันครับบรรยากาศเว้านัวหัวม่วน มีแต่ความสุขมอบแต่ความสุขให้พี่น้อง FC สุขุทุกคนเอาสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับบรรยากาศในมื้อนี้สิเป็นจั่งใดหลังเวทีเฮาสิเป็นจั่งใดสิพาพี่น้อง รับชมกันพากันย่างชมกันในมื้อนี้ครับผมว่าสิเป็นทีมงานสุขุทุกคน น้องๆ ตอนนี้น้องๆมาทันได้มาสามารถสิไปย่างเล่นนำอยู่ไปถ่ายคลิปไปเล่นนำน้องอยู่นำหมู่น้องนุกอุ้งอิงปลาลูกคอกมานอกมานะ อันชู้ใจ น้องเปียมโอ้หลายครับผมน้องฟิล์มน้องเอิญหลายโพดทีมงานเฮามีแต่คนน่ารัก FC ก็น่ารักคือกันครับผมทั้งทีมงานทั้ง FC เลยเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ มันฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับผมก่อนจะรับชมไปรับชมกันเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับครับผม มาถึงแล้วครับผมวันนี้เราอยู่ที่ ห้างเนาะเป็นห้างนะฮะ
วิสโก้
วิชโก้โฮเซล
วิสโก้โฮเซลสินค้าปลีกและส่ง ทางไปโชคชัย
อ๋อ
ก่อนถึง เขตอุตสาหกรรม เคหะเขตอุตสาหกรรม
วันนี้ได้ยินว่าเล่น สองทุ่ม 45ฮอดตี 5พุ่น
แจ้งอีกแล้ว
แจ้งอีกแล้ว เอ้าอันลงมาถึงเขาบ่แจ้งเด้
น่าว่าก็จะได้เตยล่า สากภาสังพอดี
นั่นบ่ <laughs> พอได้เปิดตัว
เตยล่าสากเย็บปวงพอดี
บ่
เย็บปวงกับผู้ใด
ภาสังเลย
พระสัง
บ่ได้เขาบ่ได้ข่อยบ่ได้อยู่ในสายตาเขาดอกภาษา
แม่
อยู่
เขาออกไปตามหน้าที่ซื่อเด้
เออ เออเออ
โอ
ตามบทบาทซื่อ
้ <laughs>
แต่บ่มีหัวมีหางไอ้ที่น้อยเบิ่งดอกซุมื้อนี้
เออ
<laughs> น้อยอกน้อยใจมีคือเก่านั่นล่ะ
น้อยอกน้อยใจ
เป็นภาษาไงเนี่ยปกติเจ้าก็เป็นว่าแม่นติแรกๆแหม
มื้อ นี้มื้อนี้ยายตะยานก็บ่อยู่ได้อมื้อนี้
แม่นเราบ่อยู่
เป็นไข้บ่ครับ
ได้หลายเปิด
แม่น
อิหยัง
เงินแน่ นั่นเห็นบ่ข่อยบอกพี่ข่อยมีสายตาอยู่ในของคนบอย
เออนั่นก็สุด
นี่คนรอ
โอ้ขวัญใจ
ยอดแล้ว
คนรอ
คอนวอย
นี่คนรอนี่คนรอ
เออ
<laughs> ขอบคุณครับ
คนรอเนี่ยคนรอ
โอนหยังเงินข่อยเบิดแล้วเอาน้ำมันการใช้ให้ว่าโอนให้
มันสิมี
<laughs>
โอ้ยเอาก็เดี๋ยว จะบอกเดี๋ยวมันจะดราม่าอีก
เอาบ่มันเบิดแล้ว
เออ
บ่
อีหลี
นี่
ครับ
เขาเคยเอาได้
ขอบคุณครับ
ไหมไทยนี่รูปรอนี่
ใส่เขาก็เอาได้หันตัว
<laughs> ขอบคุณครับผม
บ่เราเอาให้ข่อยโอนเงินให้เราเอาเงินสดให้ข่อยจังซี่นะ
เออ
อืม
แน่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 
<laughs>
อ๋อหมู่บ้านนี่เนาะ
เออเออเออเอาไปคุยกัน
ไอ้การใช้นิ้วของขาบ่บ่อ่อนแล้ว
โอ้
เออ
<laughs> บ่บอกให้เขาอยากฮู้แล้วก็โอ้บ่เอาดอก <laughs> เอามันไปทางพุ่นก่อนนะ
ไปไปไปเวที
ครับผม โอ้ยบรรยากาศ <laughs> นะครับยายป่วงน้อยใจไดมอนด์เด้อ <laughs> นะครับทางนี้ โอ้ มาแต่ไวแต่ว่าเนาะ เปิดแอร์หลายตัวนี้ไหม เป็นตาเย็นช่วยๆแท้ นะครับพี่น้องครับ หมู่บ้านนะครับผมขอบคุณกำลังใจครับผมขอบคุณกำลังใจที่ ส่งท้ายนะครับส่งท้ายจากกรุงเทพครับอีสานบ้านเฮา ขอบคุณหลายๆครับหลังจากนี้ก็สิเข้าสู่โหมดปกติครับ ก็สิมาทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยมื้อละ 3-4 คลิป 4-5 คลิปไปครับผม สวัสดีครับ พอลงกรุงเทพมาหันโอ้พี่น้อง สคริปต์จวดแฮงจวดจาดฟาดบึ้มเลยครับสคริปต์จากบอสโจก็เลยบ่ได้มีเวลาจับโทรศัพท์เลย นี่ล่ะกลับมาสู่โหมดแล้วเข้าสู่บทนี่แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แม่นหยังเจ้ายืนหัวหยัง เอา
หัวยังบุ
แม่เจ้าหัวหยัง
โอ๊ยก็เล่นตอนกระสู
เป็นหยังเป็นจั่งใด
น้องไปฉีดปากกระจับมาก
ว่า โอ้ยถามก่อนเดี๋ยวมันก็เซาดอกก็สิงามอยู่นั่นล่ะ
มันยังมันตอดยังมันบุ
เนี่ย บ่ต้องฉีดให้มดกัดก็ได้
ก็นี่แหละว่าได้ไปฉีดความหมายนั่นประชดเล่ามันนี่ยังกัดเล่าบุนี่หมดเฮือนแตนตอดกูก็เลยคือจากหัว
เอาบ่ โอ้ มันสิหมดนั่นล่ะ
โอ้ยเหนื่อย
จ๊ะเอ๋ อิหยังเนี่ย แม่นหยังน้อนี่น้อ
ขายน้ำจ้า
ขายน้ำจะใช้ละน้ำมันคือเป็นขวดเปล่า คือมีแต่ขวดเปล่าแล้วน้อนี่ โอ้ สวัสดีครับ
กินกาแฟบอก โอ้ยดีเด้
ไอ้เบิร์ดซื้อบักบวงไว้ใส่อยากกินไหม
เอาขนมมาฝากมากินแม่
อะไร
เอามาฝาก
เอาคือไม่ได้กินน้ำมัว
นั่นแล้วถ่วงพอดี
เออ
มันหาซื้ออยู่อันขี่รถมาบ่เห็น
กินไหมเฮาขอบคุณค่ะ ป้าดขอบคุณค่ะ
ฮะฮะ <laughs> มาเอาไปเบิร์ดครับเถอะ <laughs> ปาดอันนี้เบิร์ดมันคือบักม่วงแท้ มันคืออหย่างนี่ มันคือบักม่วงแท้
บักม่วงอัน นั่นนะ
อืม
อืมเอาลองพ่อกินครับ
มา มันจากคือม่วงครับ
หลังจากที่หัวอิ่มแล้วพี่น้องเอาคลิปนี้มาทำนี่ค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะเอา
เอากินได้สมๆสะดอก ครับผมเป็นน้องทางบ้านอากาศร้อนบ่ครับ อากาศร้อนคอมเมนต์บอกนะครับข้างนี้ร้อนเติบหนึ่งครับ ตอนนี้เราจะประมาณ34 องศา บรรยากาศหน้างานครับวุ่นหลาย ก็มันหางานบ่พอจ้ะพี่น้อง ก็มันหางานบ่พอมาข้างบ่คิดว่ามันสิเป็นเดินกว้างปานนี้แหม ขับมาเห็นมันเป็นห้างเนาะก็เป็นซอยน้อยๆลงมา มันเป็นซอยพ่อนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหม มันเป็นห้างวิสโก้นี่ เราเห็นวิสโก้ปั๊บเราย่างเข้ามาเลยบ่แม่นย่างเราก็เลี้ยวมันจะเป็นซอยมันเป็นทางเข้าห้างอะครับมาซื้อของซื้อหยัง แต่เราตรงเข้ามาอีกเดะตรงเข้ามาเป็นข้างๆห้าง เราสิเห็นเดินนี้เลยนี่เดินเวทีเลย ทีมงานเรากำลังตั้งเวทีกัน มาครับผมมาครับโคราช โคราช ในเมืองโคราชเลยบ่ห่างจากเมืองปานใด ประมาณ10กว่าโลนี่ล่ะออกจากเมืองมา10กว่าโล เล่นเกือบแจ้งครับ พาไปน้องชมบรรยากาศกัน ให้กำลังใจทีมงาน เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนสิพาพี่น้องมาถ่ายบรรยากาศ อีกหลายๆมุม วันนี้ก็ไปหาพักผ่อน เตรียมของทำการแสดงในค่ำคืนนี้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาคือเก่าคือเดิม สวัสดีครับ